สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้ตำขนมจีนค่ะใส่เม็ดสะตอนะคะเนาะกินกับหมูกรอบ หมูกรอบ
มาเลยครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ ขนมจีนก่อนเลย อืมสะอ่อนผักบุ้ง <laughs> งามคัก
ตัวมันอวบ
บุ้งด้วยใบมัน <laughs> ฮ้อน
ห่วยแล้วใหม่ๆเนาะ
โอ้ยเตาใหม่ฮ้อนเลย แซ่บไหมมันบ่แข็งเนาะ คือเฮียบ่ค่อยมักปานใดหมูกรอบ มันแข็ง นี่ นุ่มดี กรอบนุ่ม
บางทีเฮ็ดก็แข็ง <laughs> มันเป็นนำหมูพร้อมมั้งหมูเฒ่าอ่ะ
มันบ่หนังมัน
อืม
หนา แต่เฟรมมักขนาดนี้หมูกรอบเนาะ ของมักเพิ่นเลย
ของโปรดเลยล่ะ
แม่น โอเคแม่ทำหมูกรอบให้กินหน่อย
คือเฮ็ดจั่งซี้คือต้องเหลือไปให้นำเดะ ไปโรงเรียนน่ะ ส้มตำอ่ะถ้าเราใส่น้ำปูลงไปนำอ่ะ สีสันมันสินัวเพิ่มขึ้นค่ะ
เพิ่มความเข้มข้นบ่
ถ้าใส่แต่น้ำปลาแดกก็สีสันก็สิบ่ ปานนี้ เธอบ่มักแบบมันๆแม่นบ่แนวมันๆแม่นบ่
อืม
คนผอมเนาะ
<chuckles>
ทำไมผู้ลางคนน่ะเห็นเมียเฮ็ดกินแต่หม้องมันๆน่ะเขาก็ว่า หากินแต่อันแซ่บๆว่าซั่นบ่จ่งไว้ให้ผัวกิน เฮาน่ะรู้อยู่ค่ะว่าเลามักกินหรือบ่มักกิน ก็เลยกินส่วนตรงนั้น
อืม
คนอ้วนน่ะมักกินมันๆแม่นบ่ล่ะ เหมือนท้องปลาอิหยังจั่งซี้บ่ปลานิลจั่งซี้เพิ่นก็บ่กินจั่งซี้
อืม กินเนื้อมัน
เลามากินเนื้อมันน่ะ พวกไก่จั่งซี้ก็มากินส่วนอกอิหยังไปจั่งซี้แหม เฮาคนอ้วนหั้นมักกินแบบ เป็นน่องเป็นปีกอิหยังไปจั่งซั้น ผู้เพิ่นบ่รู้เพิ่นก็ว่าบัดนี้ หากินแต่แนวแซ่บๆว่าซั้นเขาว่า <laughs>
อืม
แล้วแต่เพิ่นสิว่าเถาะ เจ้าบ่ได้มาอยู่นำเราดอก อยู่นำกันซุมื้อก็รู้ล่ะเนาะว่า มัก ผู้ใดมักจั่งใดแบบใด
อืม แซ่บ ส่วนไปบ้างเถอะ พอสดน้ำ เห็นเม็ดสะตอพอดี
มันงามก็จริงเดะเหมือนมันแก่ เนาะบ่อ่อนแหม บ่ อันนี้
มันหยาบมันแก่
มันแข็ง
เม็ดสะตอ อืม
หม้องเนื้อมันนุ่ม มันใจเฮ็ดก็แข็งเนาะ
อันไหน แม่น
เนื้อ คิดสูตรติ
<laughs>
มีหลายสูตรแรง
จำสูตร
เขาว่าสูตรใดกรอบ เฮ็ดเบิดเฮ็ดนำเขาเบิด <laughs>
สูตรแซ่บ
แต่กี้เฮ็ดใหม่ใหม่ก็อบซื่อซื่อเดะค่ะบ่ทอด อบเอา หม้อลมร้อนทอดเอา
แหนมสินุ่ม
อืม
บางเที่ยมันแข็งไปเลย
ตำซั่วขายดี ตำข้าวปุ้นซั้นดอก
แต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่าเม็ดสะตอแหม มันบ่ฉุนปานใดกินบ่แรงมันบ่คืนแหมเอิ้นคืนบ่
เป็นหยัง อันนี้บ่แม่นเม็ดสะตอข้าวบ่เนี่ย
บ่ มีหลายพันธุ์บ่
แม่นมั้ง
แซ่บดี
สั่งไหม
แบบคืนๆมันจะกินยากเดะ
มันฉุน
มันกินแรงมันฉุนแรง นี่พอดีเลย
มื้อนั้นกินกับไก่ปลาแห้ง แซ่บมาก
จนได้เล็มนะ <laughs> แซ่บหลาย
เมนูขายดี เสียงหยัง เสียงเขียดตาปาดบ่
เสียงเขียด <laughs> มันอยู่นี่
น้อยหนึ่งงูก็เข้ามาเขียดเข้ามาจั่งซี้
อืม งูมาหากินเขียด <laughs>
ป้าบันไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เอาเด้อครับ มื้อนี้ก็ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มพากินเด้อครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ